สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านตลาดนาฬิกาจะมารีวิวนาฬิกาจากแบรนด์ ALBA นะครับ ในเดือนนี้ทาง ALBA จะมีโมเดลของ ALBA Automatic ออกมาใหม่นะครับ รูปทรงสวยงามน่าใช้มากเลยทีเดียวนะครับ เป็นนาฬิการูปทรงเรือนใหญ่นะครับ ระบบ automatic จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรับชมรีวิวกันเลยนะครับ สำหรับ เรือนแรกที่จะนำมา รีวิวในวันนี้นะครับ จะเป็นนาฬิกา ALBA รุ่น AL สี่สี่สามสาม X หนึ่ง นะครับ เป็นนาฬิกา ALBA Makushita Thailand Creation นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะมีรหัสคือ AL สี่สี่สามสาม X หนึ่ง นะครับ ส่วนแรงบันดาลใจในการออกแบบนาฬิการุ่นนี้ก็คือมาจาก มากุชิตะ นักกีฬาซูโม่ขั้นที่สามของญี่ปุ่นนะครับ โมเดลรุ่นนี้ทาง ALBA เขาจึงนำจำลองโมเดลตัวเรือนมาจากไซโก้ซูโม่นะครับ นำมาประกอบเป็น ALBA รุ่นนี้นะครับ ซึ่ง นาฬิกาซูโม่เนี่ยก็คือเป็นนาฬิกาที่มีรูปทรง อ้วนล่ำนะครับ กลมๆนะครับ คล้ายๆกับรูปทรงของซูโม่นะฮะ แล้วก็ตัวเรือนจะใหญ่อยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับสำหรับตัวเรือนรุ่นนี้ แล้วก็ ความสวยงามของรุ่นนี้มันอยู่ที่สีสันของนาฬิกานะครับ ซึ่งสีสันของรุ่นนี้จะเป็นสีสันออกโทนของ เขาเรียกว่าสไตล์ไซโก้กันดั้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทาง ALBA ออกแบบรุ่นนี้มาก็เน้นโทนขาวแดงน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีที่ค่อนข้างจะลงตัวเลยทีเดียวนะครับ โดยมากับขอบ bezel แบบครึ่งนะครับ เป็นแบบแบ่งครึ่งครึ่งของสีขอบ bezel นะครับ ครึ่งบนก็จะเป็นสี ออกสี silver นะครับ ส่วนครึ่งล่างจะเป็นขอบ bezel สีน้ำเงินนะฮะ ในส่วนของการหมุนขอบรุ่นนี้ขอบหมุนได้นะครับ เป็นขอบหมุนได้แบบสองทิศทางนะครับ แล้วก็ตัวเรือนอย่างที่เรียนไปนะคะ สี่สิบห้า มิล ก็จะใหญ่เต็มข้อดี ส่วน กลไกของรุ่นนี้ก็จะเป็นกลไก วาย หกเจ็ดหก ซี นะครับ ยี่สิบเอ็ด จี เวล สำรองพลังงานที่ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง แล้วก็ ส่วนประสิทธิภาพการกันน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ กระจกก็เป็นกระจกคัดหรือคริสตัลแบบเรียบนะครับผม ด้านของตัวเรือนก็จะเป็นนะครับสไตล์ขัดเงานะครับ แบบนี้ เหลี่ยมมุมหรือการโค้งเว้านะครับก็ในสไตล์ของไซโก้ซูโม่เลยนะครับรุ่นนี้ มาดูที่ฝาหลังนะครับก็จะเป็นฝาหลังเกลียวทึบนะครับ กันน้ำนะครับผมลึกหนึ่งร้อยเมตรมีโลโก้ ALBA นะครับ เม็ดมะยมก็จะเป็นเม็ดมะยมนะครับ ไม่มีเกลียวนะฮะสามารถดึงตั้งเวลาได้เลยนะเข็ม marker เขาจะมี lumibright เรืองแสงชัดเจนที่มืดนะครับการแสดงวันที่และสัปดาห์ก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง สามนาฬิกานะครับเข็มนาทีเป็นสีแดงก็ตัดกับพื้นผิวที่เป็นสี silver ได้อย่างลงตัวนะครับดูเวลาได้ชัดเจนดีมากเลยนะครับรุ่นนี้ ก็มีความสวยงามนะครับแวววาวดีนะ สายของ ALBA Automatic เรือนนี้ก็จะเป็นสายสแตนเลสแบบพับนะครับ แล้วก็เป็นสายแบบเปิดปิดแบบปุ่มกดนะมีโลโก้ ALBA ที่บานพับแบบนี้ ภาพรวมของนาฬิกาก็ลงตัวน่าใช้นะครับ สำหรับนาฬิการุ่นนี้เดี๋ยวแอดมินจะลองทาบข้อมือดูนี่ สำหรับข้อมือแอดมินก็จะอยู่ที่นะครับประมาณ หกจุดห้า นะ เทียบกับนาฬิกา ALBA เรือนนี้ สี่สิบห้า มิลก็เต็มข้อดีนะครับไม่โก่งเลยนะครับเรือนใหญ่เฉยนะครับแต่ลักซูลักเขาไม่ถึงห้าสิบมิลนะครับทำให้นาฬิกาไม่มีความโก่งเนี่ยฮะ นี่ให้ดูนะครับ เข้าข้อได้ดีมากๆเลยนะครับข้อมือเล็กข้อมือใหญ่สามารถใส่ได้สวยนะครับสำหรับ ALBA เรือนนี้ โทนสีที่ออกมาก็จะมีสองรุ่นนะครับคือรุ่นสีกันดั้มแบบนี้แล้วก็จะเป็น สีน้ำเงินขาวนะครับ สำหรับ ALBA หน้าปัดสีน้ำเงินนี้ก็คือรหัส เอ แอล สี่ สี่ สาม ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับจะเป็น ALBA ที่ออกโทนขาว silver นะครับแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ขอบ bezel ของรุ่นนี้นะครับเป็นขอบฟิล์มนะครับซึ่งจะแบ่งโซน ที่ สิบสองนาฬิกาถึงที่ตำแหน่งสี่นาฬิกาจะเป็นแถบสีน้ำเงินนะครับที่เหลือจะเป็นแถบสีขาว silver นะครับผม ด้านในก็จะเป็นหน้าปัดสีน้ำเงิน sunray นะครับเป็นประกายสวยงามนะครับ เข็มเป็นสีเงินนะครับ seal แล้วก็เข็มนาทีของรุ่นนี้จะแดงเฉพาะบริเวณที่ปลายเข็มนะครับ แล้วก็ marker แล้วก็เข็มชั่วโมงนาทีก็จะมี lumibright เรืองแสง ได้ในที่มืดได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีถ่าย lumibright นะครับความสว่างว่าเป็นยังไงนะครับ ภาพรวมก็มีสีสันสวยงามนะคนที่ชอบนาฬิกาออกโทนสีน้ำเงินรุ่นนี้ก็สวยนะครับขึ้นข้อได้ดีมากๆรุ่นนี้เด่นที่หน้าปัดน้ำเงินแล้วก็ตัดกับขอบที่เป็น ขอบเป็น bezel เป็นสีขาว silver นี้ถือว่าทำให้นาฬิกาเราดูลงตัวมีคลาสมากๆเลยนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้กันกันน้ำก็ลึกหนึ่งร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวลองมาขึ้นข้อดูเนี่ยดูด้านหลังก่อนนะเป็นฝาหลังทึบแบบเกลียวนะครับสวยงามสำหรับรุ่นนี้ อ้าวทับข้อดูเลยเป็นยังไง นะ นี่ ท่านใดที่ชอบนาฬิกาสีน้ำเงินนะครับรุ่นนี้สวยงามมากๆเวลาขึ้นข้อนะครับเข้าข้อดีมากๆไม่ว่าข้อมือเล็กข้อมือใหญ่เลยนะครับรุ่นนี้แอดมินให้ดีไซน์รุ่นนี้ALBA สวยงามมากๆให้สิบเต็มสิบเลยนะครับน่าสนใจมากๆนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อยังร้านตลาดนาฬิกาได้นะครับเพราะว่าราคาป้ายของรุ่นนี้ก็อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ส่วนส่วนลดก็ลองทักทายยังร้านตลาดนาฬิกาดูได้นะครับก็จะมีส่วนลดพิเศษสุดพิเศษให้เลยสำหรับทุกท่านนะลองทักทายกันเข้ามาได้นะครับหรือจะสั่งผ่าน ตลาดนาฬิกา Channel ทางช่องทาง Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับในนั้นก็สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศได้เช่นกันนะสินค้าก็มาพร้อมกล่องแบบนี้แล้วก็มีใบรับประกันศูนย์นะครับหนึ่งปีให้สำหรับทุกเรือนนะครับซื้อสินค้ากับร้านตลาดนาฬิกามั่นใจได้นะครับเป็นเราเป็น dealer โดยตรงจากทางศูนย์ครับสำหรับวันนี้ทางร้านตลาดนาฬิกาขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากท่านต้องการติดตามชมนาฬิการุ่นใหม่ๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามตลาดนาฬิกา Channel ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ